ข้อสังเกต present perfect continuous แสดงการกระทำซึ่งดำเนินไปโดยไม่ขาดตอนนะคะ เน้นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ อย่างเช่นเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างใช่ไหม John has been kicking เขาทำไมอยู่ตลอด เตะแล้วก็เตะแล้วก็เตะ It has been raining ฝนทำไมคะ ตกอยู่ ตกไม่หยุดเลยอะค่ะนะคะ ถ้าเหตุการณ์นั้นต่อเนื่องไม่ขาดตอนเราจะใช้ present perfect continuous แต่ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตและดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะคะ We move ไปเลยนี่เขียนง่ายๆค่ะ ข้อสังเกต present perfect continuous ใช้กับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ไม่ขาดตอน Here we go ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด โครงสร้างของประโยคของเขาเป็นไงคะอ่ะลองดู It has been raining for 3 hours now ประโยคนี้บอกว่าอะไร ฝนทำไมคะ ยังคงตกอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว3ชั่วโมงครูถามนิดหนึ่งว่าตกมานานยัง ตกมาตั้งแต่3ชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้หยุดไหม อะไรทำให้นักเรียนรู้ว่ามันไม่หยุด เพราะเขาใช้ present perfect continuous นั่นเองนะคะ เติม ing แสดงว่าตอนนี้ก็ตกอยู่และตกต่อเนื่องด้วย ตกมาเรื่อยๆนะคะ ทบทวนโครงสร้างของเขาถ้าเป็นบอกเล่าเป็นยังไงคะ subject ตามด้วยอะไรเอ่ย have has been และกริยาที่เติม ing ถูกถ้าเป็นปฏิเสธล่ะ จะบอกว่านู้ยฝนไม่ได้ตกเลย3ชั่วโมงนี้ไม่มีฝนเลย จะบอกว่าไง เดาสิ ถ้าเป็นปฏิเสธ ถ้า present perfect เนี่ยเติม not หลัง have has เดาสิคะ ถ้าเป็น present perfect continuous ทำไง เหมือนกัน ให้ทำไมคะ เติม not ลงไป เติมที่ไหนหลัง have has นะคะ หลัง have has เช่นเมื่อกี้ครูยกตัวอย่าง มนัสชัย has been waiting for his girlfriend for all his life มนัสชัยรอเพื่อนหญิงมาตลอดชีวิต ตอนนี้ก็ยังทำไมอยู่ รออยู่ บอกสิคะมนัสชัยไม่ได้รอเลย มนัสชัยเจอแล้วจะเป็นมนัสชัย has not been waiting for his girlfriend all his life แค่นี้เองนะคะ ก็แค่เติมอะไรไป not มันง่ายครูก็เลยขึ้นมาให้เลย ถ้าเป็นคำถามล่ะ จะถามว่ามนัสชัยเนี่ยเขายังรอแฟนของเขาอยู่หรือเปล่า จะบอกว่าไง ตำแหน่งจะอยู่ตรงไหนคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม เดาสิ เดาว่า have has น่าจะอยู่หน้าประโยคใช่ไหม ลองดูว่าใช่หรือไม่ อุ๊บ sorry ถูกต้องค่ะ have has subject been แล้วก็ verb ที่เติม ing ถ้าเป็นคำถามย้ายตำแหน่ง have has ที่อยู่หลังประธานไปไว้หน้าประธานเท่านั้นเองนะคะ อ่ะนี่คือตัวอย่าง exercise แรกนะคะ อ่ะเล่นดูข้อแรกครูให้ประโยคปกติมา I feel this pain pain คือความเจ็บปวด ฉันรู้สึกทำไมคะ เจ็บ ใช่ไหมคะ for a long time คือเจ็บปวดมานานมากแล้ว ในเมื่อมันนานมากแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ให้ใช้ present perfect con หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็น I have been กริยาเติม ing ก็จะกลายเป็น I have been feeling this pain for a long time now แสดงว่าเขามีอาการปวดนี้มาตั้งแต่อดีต และปัจจุบันยังทำไมอยู่ ปวดอยู่จึงใช้ present perfect continuous เน้นว่าปวดอยู่ตลอดเลย ไม่ได้หายไปเลยนะคะอ้าวทีนี้ไปดูข้อ 2 ให้นักเรียนลองทำเอง แต่ข้อ 2 มีเครื่องหมาย question mark แสดงว่าให้ทำเป็นคำถาม ประโยคนี้จะได้ว่าอย่างไร ใครได้คะ ประโยคนี้ได้ว่า ประโยคนี้ได้ว่าไงคะ อ่ะถ้านักเรียนจำได้ถ้าเป็นคำถามนี่ have has จะอยู่ข้างหน้าประธานในประโยคนี้คืออะไรคะ she ใช้กับ have หรือ has คิดก่อน has ถูกต้องอ่ะเอา has ขึ้นตามด้วยอะไรคะ ประธาน has she ตามด้วยอะไรคะ been ต้องมี been และกริยาเติม ing ฉะนั้นประโยคนี้จะได้ว่าอะไรกลับมาดูโจทย์อีกนิดหนึ่งค่ะ กลับมาดูที่สไลด์นิดหนึ่งค่ะ ค่ะ ได้ว่าไงคะ Has she been live ต้องเป็น living นะคะ with อะไรคะ her aunt very long okay good job ไปดูตัวประโยคค่ะจากค่ะ Has she been living with her aunt very long? Good job. นั่นสังเกต live เนี่ยคำเดิมมัน L I V E ใช่ไหมคะ เวลาเติม ing ต้องตัด e ทิ้ง อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราต้องระวังนะคะ ก็เป็น has she been แปลว่าเธอเนี่ยอยู่กับป้ามานานแล้วหรือยังนะคะ Has she been living with her aunt very long? ได้นะคะ Good job. ใช้ได้ทีเดียวกลับไปดูอีกประโยคหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมๆกันนักเรียน It's not difficult ถ้าเราเข้าใจไม่ยากนักเรียน ดูข้อ 3 ค่ะไปดูเฉลยถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ Number 3 โจทย์มาแล้วค่ะ Dang and Suda watch TV for 2 hours now เป็น full stop ประโยคนี้เป็นบอกเล่าอ้าวได้ประโยคว่าไงคะ แดง and Dang and Suda have or has? Have แล้วต่อด้วยอะไรคะ 2 hours now ขอหนึ่งคนค่ะ เก่งมากขอหนึ่งคน เมื่อกี้ทวนประโยคให้ครูสิคะประโยคนี้ได้ว่าอะไรเอ่ยหนึ่งคนอ่ะเพชรพลอยบุษราคำแล้วกันค่ะครูเปลี่ยนชื่อให้ในไมโครโฟนก็อยู่ตรงหน้าหนูแล้วลูกจับเลย ตอบเลยแล้วค่ะอาเจนจิราพรก็ได้ค่ะ เปิดไมค์ก่อนค่ะ open เอ้ย sorry turn on ครูติด open <laughs> turn on นั่นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ turn on sorry I'm wrong.
Suda have Suda watch TV.
เอาใครช่วยได้ใครช่วยเพื่อนได้ใครช่วยเพื่อนได้อ่ะบุญตาค่ะ เปิดไมค์ก่อนเปิดแล้วนะคะ บุญตารอช่วยอยู่ค่ะบุญตาตอบเลยค่ะ ประโยคนี้ได้ว่าเดี๋ยวคุณจะถามเพื่อนๆว่าใช่หรือไม่
Dang and Suda have been watching TV for 2 hours.
Good job. Dang and Suda ใช้ have ตามด้วยอะไรคะ been been ต้องมีตลอดเลยนะนักเรียนตัดเขาทิ้งไม่ได้เป็นโครงสร้างและ watching เติม ing check her answer. Well done. เก่งมากนะคะ ไปดูค่ะเป็น Dang and Suda have been watching นะคะ have been watching TV for 2 hours now. ไปดูข้อสุดท้ายค่ะ Here we go. นี่จำได้เลยค่ะ Dang and Suda have been watching TV จดเองเลยนะคะ ครูพูดง่ายมากได้ไปฝึกดูที่แรก Dang and Suda have been watching TV ต่อไปเราก็เริ่ม Dang and Suda have been watching TV ต่อไปก็เป็น Dang and Suda have been watching TV นะคะฝึกไป step by step ทีละเล็กละน้อย นั่นเองก็จะมีภาษาที่ไพเราะขึ้นนะคะ พูดได้น่าฟังขึ้น โอเค here we go ข้อ 4 ค่ะอ้าวให้ how long มา เป็นประโยคอะไรคะคำถามทำยังไง เอาละสิเอาละสิเอาใครได้คะข้อนี้ ลองดู ลองดู ใครได้คะ How long ขึ้นต้นไหม How long ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไหมคะตำแหน่งเดิมแน่นอนอยู่แล้วนักเรียนเป็นประโยคคำถามแล้วตามด้วยอะไร How long ประโยคคำถามอะไรขึ้นต้นคะ Have has อ่ะก็จะได้เป็น How long have they been going steady? Perfect, good job. ไปดูค่ะ เก่งมาก ถ้ามันมีคำอื่น เช่น what, where, when, why, how, how long ให้เอาไว้หน้า have has นะคะ มันเป็นประโยคคำถามเหมือนเดิมเนี่ยนักเรียน have ตามด้วยประธานเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ have มาอยู่หน้าประธาน แล้วก็เอา how long มาใส่ข้างหน้าเก่งมากนะคะ How long have they been going steady? Janjila Pon, are you okay? If you don't understand, you can ask me some question. ไปดูข้อแตกต่างของ present perfect กับ perfect con นะคะ ต้องรู้ด้วยเพราะข้อสอบก็จะชอบออกนักเรียน นักเรียนก็งงอ้าวครูคะ เมื่อไหร่ใช้ perfect ล่ะคะ แล้วเมื่อไหร่จะเป็น perfect con ไปทบทวน perfect กับ perfect con นิดหนึ่งค่ะ อ่ะ ไปดู อันนี้ perfect ปกตินะคะ present perfect อีกอันหนึ่งคือ อีกอันหนึ่งคืออะไรคะ perfect con นะคะครูใช้ย่อๆเลย con อ่ะมาดูค่ะ โครงสร้างประโยคถ้าเป็น perfect ปกติ subject บวก have หรือ has บวกกริยาช่องที่ 3 ในขณะที่ perfect เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่งค่ะ ดูที่ present perfect นิดหนึ่งค่ะ โอเค subject have has V3 แต่ถ้าเป็น present perfect con เป็นยังไงคะ หน้าต่างของเขาเป็น subject and โอเค subject and have has เหมือนกันเลย อะไรที่ต่างคะ been กริยาเป็น verb ing Good job. นี่คือความต่างของเขานะคะ อันนี้เป็น have has plus V3 but have has been and V-ing นะคะ กลับไปดูค่ะว่ามันต่างกันตรงไหนให้เห็นชัดเจนค่ะ ไปที่สไลด์ค่ะ Here we go. อ่ะครูบอกให้เลยค่ะ มันต่างอย่างนี้ค่ะ อันแรก present perfect for finish action ใช้กับเหตุการณ์ที่มันจบไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่ เช่น I have watched TV ตัวอย่าง อ่ะ ดูตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็น perfect con unfinished เหตุการณ์นั้นยังไม่จบสิ้น and continuing up to now และดำเนินต่อไปจนถึงตอนนี้ปัจจุบัน ข้อต่างนะคะ perfect จบแล้ว continuous ยังไม่จบดำเนินมาถึงปัจจุบันดูตัวอย่างประโยคค่ะ Mike has learned how to cook spaghetti. ไมค์เรียนทำสปาเกตตี้เรียนไปยัง เรียนไปแล้วค่ะ ใช้ present perfect ไม่รู้ว่าเรียนตอนไหน แต่ Mike เรียนไปแล้วแน่นอน เพราะเขาใช้ present perfect แต่ถ้า continuous ดูตัวอย่างค่ะ Jane ไม่ต้องจดนะเรียนดูก่อนอย่างเดียวนะคะ Jane has been learning Greek since August. เจนเริ่มเรียนภาษากรีกมาตั้งแต่สิงหาตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหม เรียนอยู่ค่ะ เมื่อยังเรียนอยู่จึงใช้ perfect con นะคะ เข้าใจนะคะ perfect อันแรก for finish action เหตุการณ์นั้นทำไม จบไปแล้ว ถ้า con ยังไม่จบ จดเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ finish action เหตุการณ์นั้นจบแล้ว unfinished action กิริยานั้นเหตุการณ์นั้นยังไม่จบ กรณีที่2อุ๊บ sorry ฟังอย่างเดียวนะคะ present perfect to say how much or how often บอกให้รู้ว่าทำสิ่งนั้นมากแค่ไหนหรือบ่อยแค่ไหน ในขณะที่ present perfect con ถามว่านานแค่ไหนนะคะ ถ้าถามว่าบ่อยไหม หรือมากแค่ไหนเราจะใช้ present perfect ปกติ แต่ถ้าถามว่าทำสิ่งนั้นมานานแค่ไหนเราจะใช้กับ perfect con ดูตัวอย่างค่ะ We've traveled to nine countries this year. ฉันเดินทางไปกี่ประเทศละ 9 ประเทศ บอกให้รู้ว่าไปถึง 9 ประเทศใช้ present perfect แต่นี้บอกว่า we've been traveling all this year. ฉันเดินทางทำไมเลย ตลอดเลยอย่าตลอดปีเลยบอกให้รู้ว่านานแค่ไหน เราจะใช้กับ perfect con นะคะ และอันสุดท้าย because time's up today อันนี้สำคัญค่ะ สำคัญนะคะอันนี้ต้องจด present perfect for very long and unchanging situation ใช้กับเหตุการณ์ที่ยาวนานและไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ unchanged เช่น ดูตัวอย่างนะคะ The castle has stood on this hill for 900 years. ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขานี้มา 900 ปีแล้วมันเปลี่ยนไหม มันไม่เปลี่ยนค่ะ จึงใช้ present perfect ในขณะที่ con ใช้กับเหตุการณ์ที่ temporary เหตุการณ์ชั่วคราวและมีโอกาสที่จะเปลี่ยนดูตัวอย่างค่ะ He's been standing there for hours. เขายืนอยู่ตรงนั้น 1 ชั่วโมง จะเปลี่ยนไหม มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ แต่ว่าปราสาทเนี่ยที่ตั้งอยู่บนเขาเนี่ยมันไม่เปลี่ยนค่ะนั้นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเปลี่ยนเราจะใช้กับ present perfect แต่เหตุการณ์ที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเราจะใช้กับ perfect con เท่านั้นเองนะคะ โอเค time's up, right? เราไม่มีเวลาแล้วนะคะนั่นเลยเดี๋ยวครูจะกลับมาทวนอีกทีหนึ่ง วันนี้ทบทวนเรียนเรื่องอะไรไปคะ Present perfect continuous ใช่ไหมคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินมาถึงปัจจุบันเน้นความต่อเนื่องของเหตุการณ์นั้นนะคะ กลับไปทบทวน เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสครูจะกลับมาทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับแบบฝึกหัด Okay, so very nice to see you today. Thank you for your attention and see you again on Wednesday. Bye bye.